เรื่องผีและสิ่งลี้ลับ
กระสือในป่าไผ่ สมใจเอ้ย เสร็จหรือยังลูก สายเข้าป้าเดี๋ยวจะร้อนเอานะ จ้าจ้า เสร็จแล้วจ้ะพ่อ สมใจร้องตอบเสียงสดใส ก้าวฉับฉับลงจากเรือนไม้ มุ่งหน้าไปหาพ่อและแม่ ซึ่งรออยู่บนรถอีแตนที่หน้าบ้าน วันนี้ทั้งครอบครัวตั้งใจจะไปหักล้างถางดงไผ่อันเป็นที่ดินในครอบครอง ที่ดินผืนที่ว่าถูกปล่อยรกร้างไว้หลายปี นอกจากกอไผ่แล้วก็มีเพียงหญ้ารกครึ้ม พ่อของสมใจเกรงว่าหากปล่อยไว้ มันจะเสื่อมสภาพกลายเป็นที่รกร้างยิ่งกว่านี้ และต่อไปสิ่งที่จะมาอาศัยอยู่คงไม่พ้นสัตว์ร้ายหรือสัตว์มีพิษ เพราะที่ดินผืนนี้อยู่ติดตีนเขา ครอบครัวของสมใจ แม้จะไม่ได้มั่งคั่งมีขั้นเศรษฐี แต่ก็ใช่ว่าจะแล้งแค้น ที่ดินที่นาสำหรับทำกิน โดยไม่ต้องไปเช่าเขาก็มีพอประมาณ ข้าวที่เก็บเกี่ยวได้แต่ละปี เหลือพอจะเอาไปกินไปขายได้ไม่มากก็น้อย นั่นเอง ครอบครัวของสมใจจึงอยู่ได้โดยไม่ลำบาก อือหือ กินอะไรทำไมถึงเหม็นเน่าคละคลุ้งแบบนี้ มีใครมาเน่าตายอยู่ที่นี่หรือเปล่ากัน พ่อของสมใจบ่นอุบ เมื่อไปถึงแล้ว จมูกได้สัมผัสกับกลิ่นเหม็นเน่าที่โชยตลบอบอวน กลิ่นมันแรงมาก อบอวนอึมครึม ราวกับกำลังเดินอยู่ในป่าที่มีแต่ศพ พ่อของสมใจเข้าไปดูเพียงลำพัง ให้สมใจกับแม่รออยู่ที่รถ เพียงครู่เดียวเท่านั้น ก็ร้องเอะอะโวยวายออกมาหน้าตาตื่น เต็มเลย ในนั้นมีแต่ซากสัตว์ตาย เครื่องในเน่าเต็มไปหมดเลย พ่อของสมใจบอกว่า หลังม่านกอไผ่หนานั้นเต็มไปด้วยซากสัตว์ตาย เป็นไก่ไล่ไปจนถึงซากวัวซากควาย ที่เน่าหนอนนอนในกองเลือดเน่าและน้ำเหลือง และกลิ่นคละคลุ้งนั้นก็เกิดจากซากสัตว์ทั้งหลายแหล่ที่ไม่รู้ที่มาที่ไป สรุปแล้ว เรื่องที่ว่าจะช่วยกันสามพ่อแม่ลูกถากถางไร่ก็เปลี่ยนไป พ่อบึ่นรถอีแตนควันขโมงตรงไปยังบ้านผู้ใหญ่เพื่อแจ้งเรื่องนี้ให้ทราบ และเร่งให้มาตรวจสอบหาที่มาที่ไป นี่มันเรื่องอะไรกันวะ ตัวอะไร สัตว์ร้ายตัวไหนมาหลบซ่อนอยู่ในดงไผ่นี้กันแน่ นั่นใช่ซากควายของตาชูหรือเปล่า ที่มันแจ้งว่าควายหายเมื่อสัปดาห์ก่อน แล้วนั่นใช่ซากวัวของไอ้มีไหม ตัวอะไรกันวะ ที่มันล่าสัตว์ของพวกชาวบ้าน เอามากินมาซุกไว้แบบนี้ ผู้ใหญ่บ้านถึงกับบ่นอุบแทบลมจับ เมื่อมาถึงแล้วได้เห็นภาพตรงหน้า หรือจะเป็นเสือผู้ใหญ่ ที่ดินตรงนี้มาติดป่าติดดอยอยู่แล้วด้วย ไม่น่าแปลกเลย ถ้ามันจะมีเสือลงดอย มาล่าสัตว์เอาพวกนี้มากินที่นี่ ไม่น่าใช่ ผู้ใหญ่บ้านค้านเมื่อมีใครคนหนึ่งเอ่ยขึ้นมาแบบนั้น ถ้าเป็นเสือมันจะไม่ทิ้งซากให้เหลือเน่า เยอะแยะปานนี้ ธรรมชาติของเสือมันจะนอนกกนอนกิน อยู่จนกว่าเหยื่อของมันจะเหลือแต่กระดูกขาวโพลนนั่นละ ต่อให้เน่ายังไง มันก็จะแทะเล็มกินอยู่แบบนั้น แต่นี่เนื้อหนังแทบจะเรียกได้เลยว่าไม่ถูกกิน แต่ไส้พุงกลับหายเกลี้ยง แบบนี้มันเหมือนกับว่าเป็นฝีมือของ อะไรหรือผู้ใหญ่ สัตว์ร้ายตัวไหน ไม่ใช่ ผู้ใหญ่บ้านว่าหน้าตาเคร่งเครียด มันเหมือนจะเป็นฝีมือของผีปอบมากกว่า ได้ยินที่ผู้ใหญ่บ้านพูดแบบนั้น ลูกบ้านหลายคนที่ตามไปด้วยถึงกับหน้าซีด เสียงสนทนาอื้ออึงเต็มไปด้วยความเป็นกังวล ยิ่งครอบครัวของสมใจด้วยแล้ว ยิ่งเป็นกังวลใหญ่ การที่มีผีร้าย ซึ่งหมู่บ้านไม่เคยพบเจอมาก่อนว่าสิงสู่อยู่ในที่ของตน ซ้ำยังลากเอาสัตว์ที่ล่าได้มาทิ้งเอาไว้จนเน่าเหม็นอีก แล้วแบบนี้ชาวบ้านจะมองครอบครัวของพวกตนยังไง แกไม่รู้เรื่องนี้จริงๆหรือ ไม่รู้ว่ามันเป็นปอบของใคร และมาจากที่ไหนจริงหรือ ความคิดของพ่อสมใจยังไม่ทันจางออกจากสมอง ชาวบ้านคนหนึ่งก็เอ่ยถามขึ้น สีหน้าและน้ำเสียงมีแต่ความแคลงใจ และนั่น เล่าก็เป็นการชี้นำให้คนอื่นคอยตาม นั่นสิ ที่ดินของพวกตัวเองแท้ๆ แต่กลับไม่รู้ว่ามีเรื่องแบบนี้เกิดขึ้น มันจะใช่เหรอ พูดแบบนี้หมายความว่ายังไง พ่อของสมใจตวาดถามกลับอย่างเดือดดาล ความจริงแล้วปลายทางของการแคบเคืองนั้นรู้อยู่แก่ใจ เพียงแต่ที่ถามไปแบบนั้น เพียงแค่อยากให้ชาวบ้านที่กำลังตั้งแง่สงสัยเลิกความคิดบ้าๆนั้นเสียที ก็หมายความอย่างที่พูดนั่นละ ชาวบ้านคนเดิมว่าทำเสียงแข็งท่าทางขึงขัง ก็ป่าไผ่นี้มันอยู่ในที่ดินของแก การที่จะบอกว่าไม่รู้เรื่อง มันเลยไม่น่าจะเป็นไปได้ ข้าว่าแกนั่นละรู้ดี ว่าผีปอบร้ายที่เอาสัตว์เลี้ยงของพวกเรามากิน ปล่อยทิ้งซากให้เน่าหนอนอยู่ที่นี่มาเป็นใคร บอกความจริงมาดีกว่าน่า เจอเข้าแบบนี้เป็นใครก็ต้องโกรธเป็นธรรมดา พ่อและแม่ของสมใจกับชาวบ้าน ต่างสาดน้ำลายใส่กันจนระงมลั่น ฟังแทบไม่รู้เรื่อง และมันก็เริ่มรุนแรงขึ้น เมื่อนางแมว หนึ่งในกลุ่มของชาวบ้านที่กล่าวหาว่าบ้านของสมใจเป็นปอบร้าย หรือไม่ก็มีส่วนเกี่ยวข้อง หยิบหินก้อนหนึ่งปาเข้าใส่ พ่อกับแม่ของสมใจหลบทัน แต่ตัวเธอไม่ เสียงดังปึก ตามด้วยเลือดสดๆแดงฉานทะลักไหลออกมาจากบาดแผลที่หน้าผาก เห็นเช่นนั้น พ่อของสมใจก็เดือดดาล พุ่งเข้าใส่หมายจะฆ่านางแมวเสีย เสียงปืนนัดหนึ่งแผ่ลั่นขึ้นยับยั้งให้ทุกคนชะงัก ผู้ใหญ่บ้านเป็นคนลั่นไก เขายิงปืนขึ้นฟ้าห้ามทับก่อนจะเกิดเรื่องวุ่นวายไปมากกว่านี้ เรื่องที่ข้าสงสัยว่าเป็นฝีมือของปอบร้ายน่ะจริง แต่ไม่ใช่จะปรับปรำว่าเป็นฝีมือของตาสอน คิดดูสิว่าผีปอบที่ไหนจะชี้โพงบอกให้คนรู้ว่าตัวเองกบดานกินเหยื่ออยู่ที่ไหน มันก็อาจจะเป็นแผนของผีปอบก็ได้นี่ผู้ใหญ่ แผนอะไร แล้วทำไมเพิ่งจะมาบอกเอาปานนี้ และถ้าบอกแล้วจะได้อะไร คิดแต่เรื่องตื้นๆ ต่อไปนี้ถ้าความจริงยังไม่กระจ่าง และมีใครถูกใส่ร้ายว่าเป็นปอบเป็นปีศาจ ไอ้คนพูดข้าจะเอาเข้าคุก ผู้ใหญ่บ้านหันไปคุยอะไรกับลูกน้องอยู่สองสามคำ ก็จะหันมาสั่งให้แยกย้ายกันกลับบ้าน แล้วเรื่องนี้จะเอายังไงล่ะผู้ใหญ่ ปล่อยไว้แบบนี้หรือ ก็ต้องปล่อยเอาไว้แบบนี้ก่อน เดี๋ยวข้าจะหาทางจัดการเอง ไม่เป็นไรใช่ไหมตาสอน ยังไงที่ดินตรงนี้ก็ยังไม่ได้ใช้ประโยชน์ และมันก็ห่างจากหมู่บ้านอยู่แล้ว กินเน่าโชยไปไม่ถึงหรอก ทิ้งเอาไว้แบบนี้ก่อนไม่ว่ากันใช่ไหม เอาตามที่ผู้ใหญ่เห็นสมควรเลย พ่อสมใจบอกและก้มหน้า ก่อนพาลูกสาวไปอนามัยเพื่อทำแผล กลางดึกคืนนั้น ขณะที่ทุกคนในหมู่บ้านต่างหลับไหล ไม่มีใครระแคะระคายเลยว่า ยามนี้มีดวงไฟปริศนาสว่างวาบวาบลอยขึ้นลงขึ้นลงลัดเลาะไปตามบ้านหลังนั้นหลังนี้บรรดาสัตว์เลี้ยงต่างตื่นตระหนกเมื่อดวงไฟที่ลอยเข้าใกล้ พอได้ยินเสียงของเจ้าบ้านขยับกายหรือส่งเสียงว่ารู้ตัวแล้ว ดวงไฟดวงนั้นก็เร่งลอยหนีไป ทุกอย่างที่มันกระทำนั้นราวกับว่ามันมีชีวิตและความคิด มันลอยตัดทุ่งโล่งดงโป่งตรงไปยังป่าไผ่ของบ้านสมใจ ลอยโด่งสูงและยอดไม้และลอยต่ำจนแทบเลี่ยดินเพียงไม่นานก็หายไปท่ามกลางความมืดมิดของม่านราตรีและดงไผ่หนานกฮูกนกเขาแมวร้องทักรับกันเป็นจังหวะมันชะงักครู่หนึ่งแต่ก็เลิกให้ความสนใจลอยเอื่อยลัดเลาะไปตามดงไผ่เรื่อยๆมันลดระดับลงมุ่งตรงสู่ซากสัตว์เน่าครู่เดียวเท่านั้นเสียงดูดกินเคี้ยวชอบแจบก็แว่วมามันคือผีกระสือไม่ใช่ผีปอบอย่างที่ผู้ใหญ่บ้านสงสัย และมันกำลังกินสัตว์เน่าหนอนด้วยความอร่อยอร่อย คืนนี้มันไม่สามารถมุ่งเข้าไปเอาสัตว์เลี้ยงของชาวบ้านมากินได้เพราะตัวของเจ้าของเหมือนจะรู้ตัวแทบทุกหลังเวลานี้มันกำลังเพลิดเพลินโดยไม่รู้เลยว่าด้านหลังมีคนกลุ่มหนึ่งซ่อนตัวอยู่และคนกลุ่มนั้นก็ค่อยๆสอดปากกระบอกปืนยืนเล็งใส่ แกลก เสียงขึ้นนกดังพอจะทำให้มันละความสนใจจากอาหารหันมามองคนที่ซุ่มอยู่ซึ่งก็ผู้ใหญ่บ้านและลูกน้องซึ่งได้รับสัญญาณจากลูกน้องอีกกลุ่มหนึ่งซึ่งดักอยู่ตามจุดต่างๆผู้ใหญ่บ้านตาเบิกโพงเมื่อเห็นว่ากระสือเป็นใคร ยายเมียง ผู้ใหญ่บ้านอุทานเสียงหลงกระสือร้ายที่แท้คือแม่ของนางแมวผู้ปาหินใส่สมใจ กระสือยายเมียงแยกเขี้ยวพุ่งเข้าใส่ผู้ใหญ่บ้านเองก็ไหวใช่เล่น เหนี่ยวไกยิงสวนไปเสียงดังสนั่นพวงไส้แตกกระจายเพราะแรงทำลายของกระสุนปืนแล้วเสียงปืนอีก2 นัด 3 นัดก็ลั่นตามมา คราวนี้เป็นฝีมือของลูกน้องของผู้ใหญ่บ้างกระสือร้ายสถานว่า ลอยลากพวงไส้ที่พังยับเยินถอยห่างหากกระสุนพุ่งเข้าทำลายมันชนิดไม่รู้ว่าจะหลบลี้อย่างไรทันที่สุดก็ต้องพุ่งขึ้นฟ้าบ่ายหน้าตรงกับหมู่บ้าน มันไปทางนั้นแล้วยิงสกัดไว้ ผู้ใหญ่บ้านร้องบอกสุดเสียง และไวเท่าความคิดลูกน้องที่ซุ่มอยู่ตามจุดต่างๆโผล่ออกมาประทับปืนยันบ่ายิงใส่หูดับตับไหม้กระสือลายรับกระสุนไปหลายสิบนัดทำท่าจะล่วงดังนกปีกหักอยู่หลายรอบแต่ก็สามารถสมซานหลุดจากวงล้อมลอยกับหมู่บ้านได้มันไม่มีประโยชน์อันใดผู้ใหญ่บ้านรู้แล้วว่ามันเป็นใคร ซ้ำยังมีพยานหลายคนต่างพากันตัวไปที่บ้านของนางแมวเพื่อจัดการแม่ผู้แก่ชราที่ข่าวว่านอนโซมานานแรมปี ไปถึงได้ลองเรียกอยู่นานก็ไร้วี่แววจึงพังประตูเข้าไป ภาพที่เห็นนางแมวถูกกัดคอเหวอเลือดทะลักไหลนอนตายตาเหลือกร่างกายยังอุ่นเลือดยังไหลออกมาไม่หยุดแสดงว่าเพิ่งสิ้นใจก่อนหน้าพวกผู้ใหญ่มาถึงได้ไม่นาน ดีไม่ดีอาจจะไม่ถึง10 นาทีด้วยซ้ำส่วนยายเมียงกระสือร้ายก็ตายสนิทเช่นกัน หัวกับพวงไส้ขาดวิ่นยังไม่ทันได้กลับเข้าร่างมือด้านหนึ่งของลูกสาวกำเอาปลายไส้ไว้แน่น ราวกับจะไม่ยอมให้กลับคืนร่างได้สำเร็จนี่เองกระมังสาเหตุการตายของนางแมวเพราะขัดขวางไม่ให้กระสือแม่เข้าร่างผู้ใหญ่บ้านบอกให้ลูกน้องไปตามชาวบ้านมาที่นี่เพื่อบอกกล่าวว่าเกิดอะไรขึ้นและเพื่อแสดงให้พวกที่เคลือบแคลงใจเห็นว่าบ้านของสมใจนั้นบริสุทธิ์หลังจากนั้น จะจัดการอย่างไรต่อไปก็ค่อยว่ากันอีกที แต่ที่แน่ๆเวลานี้ สิ่งชั่วร้ายได้ถูกกำจัดไปแล้ว เป็นไงบ้างครับสำหรับคลิปนี้ หากพวกคุณถูกใจ ช่วยกดไลค์กดแชร์กดซับกดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจให้ทางช่องด้วยครับ